แอรินควงแฟนหนุ่มไฮโซเบญเข้าพิธียกน้ำชาอีกโมเมนต์สำคัญก่อนวันแต่งงาน เพิ่งถูกแฟนหนุ่มไฮโซเบญ เบญจ เบญจรงค์กุล เซอร์ไพรส์ด้วยการคุกเข่าขอแต่งงานไปเมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ สำหรับนักแสดงสาวแอรินยุกตะทัตหลังจากคบหาดูใจกันมานานกว่า ห้า ปีแล้ว ล่าสุดแอรินได้เผยโมเมนต์สุดอบอุ่นผ่านทางสตอรี่ ไอ จี ขณะควงแขนไฮโซเบญเข้าพิธียกน้ำชาตามธรรมเนียมของคนจีนอย่างชื่นมื่น ท่ามกลางความรักที่อบอวลของทั้งสองคน โดยมีครอบครัวของทั้งสองฝ่ายเป็นสักขีพยานในครั้งนี้ค่ะ ทั้งนี้แอรินและไฮโซเบญจะจัดพิธีมงคลสมรสขึ้นในวันที่ สอง ธันวาคมนี้ จากนั้นก็จะมีปาร์ตี้ที่ภูเก็ตในวันที่ สี่ ธันวาคมนี้อีกด้วยค่ะ DramaNews ขอแสดงความยินดีกับบ่าวสาวป้ายแดงไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ
คุณแอนมีการเตรียมพร้อมนะครับ โอเคนะครับ คุณแอนกัตตะทองงามนะครับ อันนี้ก็ตรงกับคำมงคลอีกนะครับ คุณแอนมีการเตรียมพร้อมนะครับ โอเคนะครับ คุณแอนกัตตะทองงามนะครับ อันนี้ก็ตรงกับคำมงคลอีกนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ